สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบกับปู่บ้านเซิม เอ้า โทรบ่ติด สายบ่ว่าง เพิ่นโทรเข้ามาหา Jedank แต่เช้าเนาะ Jedank ไปวัดเพิ่งมา ฝนก็ตกปอกแป๊กปอกแป๊กเนาะ ฝนตกปอกแป๊กเนาะ เช้านี้บ่ได้ออกไปหาหวยแล้วผู้ใดก็ได้ ปู่บ้านเซิม สายบ่ว่างนะ งวดก่อนผิดเบิดทุกสำนักเนาะค่ะเนาะ ไม้อันตั้งกล้องก็บ่มี บ้านเดือนสกาวบ่ได้เอามานำ นั่งเว้ากันจั่งซี้ล่ะค่ะเนาะ เอาหน้าคือขาวแท้แขนคือดำแท้ติ เห็นบ่ส่วนดำส่วนขาวก็มีเนาะค่ะ บ่แม่นว่าขาวแต่หน้านี่นะ หน้าขาวอยู่แล้วค่ะเนาะ หน้าสวย ย่องเจ้าของนั่งย่องอยู่นี่ล่ะ ทาครีมนี่ค่ะ กลางคืนเว้นมื้อทาก็ได้ค่ะ เพราะว่าหน้า Jedank มันอยู่โตอยู่แล้ว ลืมทาก็บ่ได้ทา ถ้าบ่ลืมทาก็คือได้ทา แต่ว่าตัวนี้ลืมบ่ได้ค่ะ ตัวนี้ลืมบ่ได้เด็ดขาด ทาทุกเช้าอาบน้ำมาก็ทาเลย ตัวนี้ล่ะ ก่อนสิทาแป้งทับเนาะค่ะเนาะ ทาตัวนี้เลย ชุดหนึ่ง ชุด เอ้า เดี๋ยว อย่าฟ้าวไป อย่าฟ้าวไป ให้ข้อยขายซะก่อนแหน่ ก็ตั้งกล้องก็บ่ดี ตั้งเอียงๆ จั่งซี้ล่ะ ชุดนี้ 1,300 บาทค่ะ สบู่ก้อนละ 150 พุ้นเดะนี่ ถ้าซื้อเดี่ยวๆ ก้อนละ 150 แต่มาจัดชุดนี้ท่านได้ก้อนละ 100 ถือว่าดีหลายเติบเนาะค่ะ ถ้าซื้อเดี่ยวๆ เนาะ บ่ได้เสียค่าส่ง บ่ได้เสียค่ากล่องค่ะ เนาะ ของเฮาส่งฟรีหมด ค่ากล่องบ่ได้เสีย พร้อมด้วยแคลเซียมนะคะ เอาแคลเซียมไปรีอยู่ไสแล้วเนาะ แคลเซียมไปรีอยู่ไส ขอโทษขออภัยค่ะ ขาตั้งกล้องก็บ่มี เดือนสกาว ติดรถอยู่นำรถเดือนสกาวเด้อค่ะ ขอโทษหลายๆ เอา ให้เขาเจ้าเห็น Jedank แหน่ เอา ตั้งใจมันจั่งสิดีล่ะคะ ตั้งใจจั่งสิดีล่ะคะ เอา ตั้งใจก็บ่ดี เงินซื้อขาตั้งกล้องบ่มี เงินซื้อเลขมี <laughs> โอ้ เนาะ Jedank ก็ได้ แคลเซียม แก้ปวดเกา ปวดกระดูก ปวดข้อ ปวดเส้น ปวดเอ็นบ่หายเด้อค่ะ ปวดกระดูกจั่งจะหาย ได้ผล เขาเจ้าสั่งไปขายก็มีค่ะ สั่งไปขายก็เยอะแยะเลย เขาเจ้ากินเซา เขาเจ้าก็สั่งไปให้พี่ให้น้อง สั่งไปขาย ได้ขายดีเลยค่ะ งวดล็อตนี้ได้ขายดีอันดับหนึ่งเลย ส่งของทุกมื้อเลยค่ะ ส่งของทุกวัน บ่เชื่อ J Dang พาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ พาไปเบิ่งของ J Dang เพิ่นสั่ง เฉพาะยอดสั่งแคลเซียมกับครีม ยังบ่พอเด้ เพราะว่ารอแคลเซียมอีกอยู่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้ขายดี ยังหลายกล่องค่ะ แคลเซียมยังมาบ่ฮอด ก็เลยบ่ได้จัดส่งแค่นี้ อันนี้คือกาแฟ กาแฟเขาเจ้ากินแซ่บ เขาเจ้าสั่งมาแปดกล่องตัวนี้นะเนาะ แล้วก็ตัวนี้ยาสีฟันแปดหลอด เขาเจ้าสั่ง นี่กาแฟ นี่ค่ะ อันนี้กาแฟสำหรับจะไปให้ท่านที่เข้ากลุ่มเด้อค่ะนี่ เข้ากลุ่มเด้อค่ะ ยังมาบ่เบิดมื้อนี้ เช้านี้บ่ได้แพ็คของ รอแคลเซียมมาก่อนค่ะ เนาะ นี่คือกาแฟที่ส่งไปให้ที่ท่านที่เข้ากลุ่ม อันนี้เขาเจ้าสั่งซื้อแปดห่อ อันนี้ยาสีฟันแปดหลอด อันนี้ก็แคลเซียมกับครีมค่ะ ยังแพ็คบ่เบิด รอแคลเซียมอยู่ค่ะ แคลเซียมเบิด เหลือแต่ครีมกับสบู่ค่ะ ในกล่องก็บ่ทันได้เปิดสบู่นะ แล้วก็สบู่ อันนี้วิตามินซี วิตามินซีกิน 100 มิลลิกรัมเด้ เอ้ย 1,000 มิลลิกรัม ป้องกันโรคค่ะ 590 บาท ราคา 590 บาท ไม่เสียค่าส่ง ไม่คิดค่ากล่องเนาะค่ะ เฮาต้นทุนกำไรหน่อยเนาะค่ะ แคลเซียม วิตามินซีกินแล้วมันสิป้องกันโรคไข้หวัด พวกเป็นหวัดภูมิแพ้อิหยังต่างๆ สิบ่เป็นง่ายค่ะ เนาะ วิตามินซีสั่งได้นะคะ มีแต่แนวเพื่อสุขภาพดีๆ ล่ะค่ะ สั่งได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ดูบันเทิงบ้างละไปเนาะ เนาะ อ่ะ บ่ติดอีกแล้ว โอ้ย เอาหวยล็อกบ้านโคกดีกว่าซั่นท่านผู้ชมเนาะ ปู่โทรมามื้อเช้า J Dang ก็ไปวัดบ่ได้รับ กลับเข้ามาก็เอาหวยล็อก หวยล็อกบ้านโคก J Dang ว่าสิลงคลิปให้มื้อวานก็บ่ได้ลงเนาะ หวยล็อกบ้านโคก มีความแม่นยำเข้าบ่อย งวดที่แล้วผิดพลาดค่ะ งวดออก 83 ก็ถืกกันเบิด ทั้งแม่สว่าง ทั้งหวยล็อกบ้านโคก ล็อก 1 ล็อก 2 อันนี้สิเป็นล็อก 2 เพิ่นมั้งค่ะ ล็อก 2 เนาะ ล็อก 2 เพิ่น ล็อก 2 เขียนไว้ก่อน เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เข้ากลุ่มค่ะท่านผู้ชม เข้ากลุ่ม 399 บาท ท่านจะได้กาแฟนั่นล่ะ หรือว่ายาสีฟัน ระบุได้ว่าสิเอายาสีฟันหรือสิเอากาแฟเนาะค่ะเนาะ ระบุได้ เข้ากลุ่ม ตอนนี้เหลืออยู่ 300 กว่าท่านค่ะ จะเต็มกลุ่ม คาดว่า 2 มื้อนี่คือสิเต็มเนาะ เพราะว่าสองกลุ่มหนึ่งเต็มไปแล้ว หวยลาวมี หวยลาว หวยลาวลงคลิปให้บ่ได้ เพราะว่าหวยลาวจะมาประมาณ 6 โมงแลงค่ะ จะมา 6 โมงแลง 6 โมงเย็น มันก็เลยลงให้คลิปให้บ่ได้ค่ะเนาะ ทุกวันจันทร์จะมา 6 โมงถึงทุ่มหนึ่ง ว่าวันพุธศุกร์คือกัน สิมา 6 โมงทุ่มหนึ่งค่ะ เขาเจ้าสิให้มาเวลานั้น บ่ให้แต่เช้าหรือบ่ให้เบิดมื้อเนาะ เขาเจ้าส่งมาให้ก็ได้ ครูบาอาจารย์นะคะ ที่ให้เจ้าเดียวกันกับอันหวยไม่มีที่มาเนี่ย ต่อไปนี้จะบ่เป็นหวยไม่มีที่มาเด้อค่ะ จะเป็นหวยของ Jedaeng ซื้อเน้นตัวไหนแค่นั้นล่ะ Jedaeng เบิ่งลูกเบิ่งหลาน เบิ่งพหัส เบิ่งเดือนสกาวก็ได้ว่าเน้นตัวไหน Jedaeng ก็สิบอกว่า Jedaeng เน้นตัวไหนแค่นี้ล่ะ ไม่ขึ้นว่าหวยไม่มีที่มาอีกแล้วนะคะ ต่อไปนี้ไม่มีคำว่าหวยไม่มีที่มา เพราะว่าเพิ่นห้ามลงคลิปอีหลี ห้ามเด็ดขาด Jedaeng ถึงจะบอกว่าให้ว่า Jedaeng หนักตัวไหนแค่นั้นล่ะ ฮู้ๆ กันเลยว่าหนักตัวใด เพราะว่าเพิ่นสั่งกำชับมาเด็ดขาด ห้ามเด็ดขาด บ่ให้ลง เดี๋ยวลูกหลานเฮา ยูทูบเบอร์เฮาก็สิมาถามดอก พวกเดือน พวกพหัส พวกเพชรพารวย หรือดอลลาร์เนาะ เพิ่นวาสนาพวกนั้นเพิ่นสิมาถามดอกว่า Jedaeng หนักตัวใด แค่นั้นล่ะ ไม่มีอีกแล้วนะคะ หวยไม่มีที่มาไม่มีแล้วค่ะ เนาะ มีแต่ว่า Jedaeng หนัก ซื้อตัวใดหนัก เด่นตัวใด Jedaeng มักตัวใด เอาว่า Jedaeng มักสุดๆ ตัวใด แค่นั้นล่ะ เอาเป็นว่า Jedaeng มักสุดๆ ตัวใดเนาะ หวย Jedaeng ตัวใดแค่นี้ล่ะ เอาบอกว่าหวย Jedaeng ซื้อตัวใด เข้าใจบ่ท่านผู้ชม หวย Jedaeng ซื้อตัวใด ติดตามพวกเฮาทุกคนน่ะเนาะ ติดตามกลุ่มอื่น ถึง Jedaeng บ่ลงให้กะกลุ่มอื่น Jedaeng ชอบตัวไหน Jedaeng จัดตัวไหน ถ้ามาทันสรุปหวย Jedaeng ก็จะบอกว่า Jedaeng มักตัวใด ซื้อหนักตัวใด แค่นี้ล่ะเนาะค่ะ ถ้ามาบ่ทันก็รอลูกหลานเฮามื้อสุดท้าย มื้อสุดท้าย ลงคลิปให้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาไปเบิ่งหวยล็อกนำกันค่ะบัดนี้ นี่คือหวยล็อกบ้านโคกงวดที่แล้ว ซึ่งไม่ถูกสักคนค่ะ บ่ว่าล็อกใดก็บ่ถูกจักคนเนาะ รวมทั้งหวยแม่สว่างนำ งวดก่อนหวยล็อกบ้านโคกกะ 3883 บ่เนาะ หวยแม่สว่างกะ 83 ซึ่งมาตรงกัน ตั้งแต่หวยล็อก 12 ตัวยังบ่เข้าเนาะค่ะ งวดก่อนนี่เนาะ งวดก่อนนี้ไม่เข้าเนี่ย ไม่เข้าสักคนค่ะ นี่คืองวดก่อนที่ผ่านมาเนาะค่ะ บ่เข้า แต่ว่างวดที่ผ่านๆ ถูกทุกงวดค่ะ มางวดนี้กะ นี่ค่ะ ได้มาแล้ว ตรงกับที่แดงขีดเส้นใต้บ่หยังนี่ ตรงกับอาจารย์ดีมีตัวนี้ ตรงกับหวยล็อก 12 ตัวนะ มี 76 กับ 36 แม่นบ่ ฮะ แม่นบ่ ฮะ แม่นบ่ หวยล็อก 10 เจ๊แดงวงอีหยังไว้เนาะ หวยล็อก เออ แม่น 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 76 76 กับ 36 เนาะค่ะ แต่ว่าตัวคัดนี่มันบ่แม่นเนาะ หวยล็อกบ้านโคก นี่ค่ะ มี 35 75 อ๋อ ผู้ใดบอกเจ๊แดงว่าข้างล่างนะ 35 กับ 75 เด้อ ว่าซั่นเด้ เขาเจ้าถูกทุกงวด ว่าซั่นเด้ ข้างบนน่ะ 816 ว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ 816 หรือ 61 กับ 618 นี่ล่ะค่ะ ข้างล่างน่ะ 35 กับ 75 เพิ่นว่าน่ะ โทรมาบอกเจ๊แดงเนาะ ตรงกันค่ะ ตรงกับอาจารย์ดีก็คือ 334 ตรงกับหวยล็อกก็คือ 36 กับ 76 นะคะ เนาะ คนโทรมาบอกเจ๊แดงก็ 35 กับ 75 ข้างล่างเพิ่นว่านะ แต่ว่าเซียนไชยาดับหลัก 10 ข้างบน อุ๊ย ตรงกับเลขดังของแม่น้ำสอง แม่น้ำหนึ่งเพิ่นอยู่ แม่นบ่ เห็นแวบๆ เนาะ 75 35 นี่ อ๋อ เจ๊ฟองเบียร์แหม ผู้ใดฮู้แหน่เนาะ ประมาณเจ๊ฟองเบียร์นี่ล่ะ บ่แม่นแม่น้ำหนึ่งน้ำสอง <laughs> ก็จะตรงกับเจ๊ฟองเบียร์ แล้วก็ตัวนี้ 74 บ่เห็นใครมีผู้ให้เนาะ 3 ถ้ามา 334 35 36 นะคะ เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อค่ะ ท่านผู้ชมนำมาฝากมาต้อน ที่ไหนดีที่ไหนเด็ด เสาะหามาให้ แสวงหามาให้ หม่องใดเคยออก หม่องใดเคยถูกนะคะ จ้ะ 34 35 มันจะออกตัวคนบ่คิดพ้อนี่บ่ 34 นี่บ่ ตรงกับอาจารย์ดีนี่นะ เอา ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปนำกัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง Jedank เนาะค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รวยๆ ถูกหวยไปนำกันค่ะ เข้ากลุ่มก็ทักมาตามเบอร์โทรหน้าจอ ซื้อของก็ตามเบอร์โทรหน้าจอค่ะ จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องแล้วทักมาเลยค่ะ โทรเขาบ่รับสายแอดมินน่ะ โอ้ย แอดมิน Jedank บ่รับสาย 065996 เขายากลูกน้อย จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องทักมาโลด แต่นี่ก็เข้ากลุ่มวุ่นวันวุ่นวันอยู่ เขารับโทรบ่ไหวดอกค่ะ โทรมาหลายแล้วก็ เฮาก็เฮ็ดงานในโทรศัพท์บ่ทันเนาะ โทรมา 0659963858 เบอร์ใหม่จำบ่ได้ค่ะ จำผิดจำถูกอยู่ 065 เอาขึ้นหน้าจอให้ถูกอยู่ดอก แล้วก็ไผสิสั่งผลิตภัณฑ์ก็ 0928892568 นะคะ ท่านผู้ชมโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ